ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ตอนนี้อาจารย์แหล่พารวยสิรินำพาทุกท่านไปที่ นี่แหละครับพี่น้อง FC ทุกท่าน วัด กุดแห่ครับพี่น้อง โอ้ยมันอย่างนะพี่น้องว่าอยากหลุมมันหลายพี่น้องเลยบอกข้ามขาดข้าม หลุมหลายครับพี่น้อง โอ้ยหลุมหลายพี่น้องเอ้ย เพื่อพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขครับพี่น้องมื้อนี้หลังจากบอกว่าเพิ่นมีบุญมีงานมีการ แอดเองก็ติดภารกิจทางกรุงเทพ บ่ได้มานำเพิ่นมื้อนี้ก็เลยนำพาทุกท่านพี่น้อง FC ทุกท่านตาไล่อย่าว่าแอดเด้อพี่น้องเอ้ย มาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่าน วัดกุดแห่ หลังจากหมู่บ้านเพิ่นมีบุญมีงานมีการ กัน ได้ยินข่าวว่าคนหลายหลายพี่น้องหมู่บ้านนี่แต่ว่าแอดเองติดภารกิจทางกรุงเทพก็เลยบ่ได้มานำเขาเจ้า ก็เลยมาตามติดตามมื้อนี้แหละครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ว่าสิมีตัวเลขเด็ดๆให้ตัวใดให้พี่น้องฝากตอน FC ทุกท่านนะครับเนาะ มาครับชมบรรยากาศในวัดพี่น้อง FC ทุกท่านครับ กราบนมัสการหลวงปู่ครับ
เจริญพรญาติโยมแอดมิน
ครับ
มีแอดมินสวัยพารวย
ครับผม
อีหยังเนาะนี่
และอ้อแหล่พารวยครับ
อิหยังเกาะ
แหล่พารวยครับ
แหล่พารวยครับ
แหล่พารวย
ครับ
แล้วอีหยังเนาะอัน
เบิกทรัพย์นาคีค่ะ
เบิกทรัพย์
เบิกครับนาคีมีรูปบ่มีรายชื่อบ่รู้
มีครับมี
มีครับ
มีหมดบ่เอา
ครับมี
มีครับ
สาธุ
ค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ
ญาติบ่มี ว่า เจริญพร
ค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะ
เมื่อนั้นมากก็ไปลงชื่อไว้
ก็ขอบคุณขอบคุณ FC ต่างๆที่ เขาเจ้าพากันส่งเงินมาแหน่
ครับ
ผู้ละ100 200 ซอยกันถือบ่ถือเขาเจ้าก็ส่งมา
ครับ ครับผม
ครับ
แม่น
นะ
สายบุญเนาะอาจารย์เนาะ
ซอยกันสายบุญเนาะ ขอบคุณหลายๆ
ครับ
ที่พากันสนับสนุนพุทธศาสนาของเฮาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าหั่นละ
ครับ
เฮาก็ต้องใส่พิจารณญาณเอาว่ามันเป็นจังใด
ครับ
แต่ก็ได้ยินว่าก็ได้ยินญาติโยมหลายคนว่าฝันก่อนแล้วว่าซั่นฝันก่อนแล้วก่อนสิเอา
โอ้ โอ้
เพิ่นฝันว่าจังไดครับปู่
มันก็ฝันว่า มีคนอยู่3คน ครับเพิ่นนั่งพนมมือว่าซั่น
อืม
พนมมือก็เลยตีเป็น3พนมมือกับ5เนาะ
ครับ
ครับผม
แต่พนมมือ
ครับ
แล้วก็1 พนมมือเทียหนึ่งก็เป็น1ว่าซั่นก็ตี351เขา
อืม ครับ
อ๋อ
เจ้าก็ซื้อแล้วเรียบร้อยแล้วผลมาตรงกับอันนี้นะเขาเจ้าว่านะ
ครับ
คือว่านะก็ว่ากันไป มีหลายคนว่าเลขมักกับ1551
ครับผม
ครับ
3553 เพราะว่าจำได้ว่าอยู่จุมสี
ครับ
จุมสีเลขมันเคยออก258
ครับ
258บัดนี้ต่อมาก็ออก 268มันก็ซื้อกันบ่ได้
ครับ ครับ
สาเหตุซื้อบ่ได้เพราะว่าเป็นวันเกิดของในหลวง
ครับ
ครับ
วันที่28กรกฎาคมเนาะ
อืมครับ
อายุ68ปี มาไปโผล่ข้างล่าง
ครับ
53 นะโผล่ข้างล่าง53เรียกว่ามักขึ้นมักบ่ขึ้นมักก็ซื้อดอกขึ้นมัก53 เพราะว่ามันเป็น
อืม ครับ
มันน่าจะนะเพราะว่าถ้า35มันบ่เคยมีเคยออกเทีย
ครับ
มีแต่53
ปูมัก53เนาะค่ะเนาะ
มักชอบเพราะว่ามันคล้ายๆเลขจุ่มสี
ครับ
อืม
จุ่มสีนะสำคัญ จาก53เรียบร้อยก็ค่อยเป็น193 ที่มันออก391ที่
ครับ
ครับ
ทั่วโลกเขาส่งเงินมาให้8ล้านกว่าบาทตอนนั้น
ครับ
โอ้ครับผม
นะเลยมาคิดถึงว่าโอ้เลข28 258แล้วมันเป็น351เนี่ยมันมี3กับ5ไงอาจารย์ถึงว่ามันอันนี้
ครับครับ
แต่ว่าก็มีหลายคนตีไปเนาะกับ
ครับ
ก็มาหลายก็มีอิหยังก็ซิดบ่ซื้อหยังเนาะ ส่วงซิดบ่
ครับ
ที่เพิ่นว่าเพิ่นมัก
ครับผม
ครับ
1551ก็แล้วแต่เนาะเพิ่นก็ว่าโอ้ยอาจารย์คือบ่ออก050เพราะผมซื้อไว้แล้วว่าซั่นแต่ก็ได้
ครับ
อ๋ออันคือถ้ามันสั่งได้เจ้าคือบ่กระซิบข่อยครั้งแรกซั่นเนาะ คือบ่ซิบอาจารย์ครั้งแรกอาจารย์สิได้เขียนลงซั่นดอก
ครับ
ค่ะ
มันก็คือ มันก็เห็นจังซั่นเพราะว่าในหยังก็ ใน บวกพญานาคเนาะในปวกเพิ่นก็
ครับ
มันก็เห็นจังซั่นนะ
อ๋อครับ
ก็เลย แล้วบัดนี้ก่อนนั้นอาจารย์ไปวัดหน้าพังไปวัดหน้าพัง ก็เลยไปเห็นต้นขาม200ปี ก็เลยไปอธิษฐานพ่อเอ้ยว่า
อืม
ให้ลูกเห็นหูแกงตาทิพย์เด้อลูกสิได้มาสร้างมาแปลง มันก็เบยออกมา เห็นสองตัว
ตัวใดครับปู่
ค่ะ
เห็นสองตัว บัดนี้เมื่อวานนี้ ปู่ชีพขาวมาใหม่
ครับ
ครับ
มาใหม่ตอนประมาณตี 2หมาฮ้อนว่าซั่นโอ้สงสัยอีพ่อมาแล้วมั้งบ่พอเบิดรถแท็กซี่กับเขามา
ครับ
อืม
อีพ่อเลยมาก็เลย ยกเพิ่นไปตกแต่งตัวใหม่แล้วก็ยกเพิ่นมาไว้ อยู่หน้าศาลเพิ่น ไปเห็นอยู่นี้บัดนี้อยู่แขน
ครับ
เป็นจ้ำคือจังคนบีบแขนแล้วมันสิเป็นซ้ำ
อืม
ครับ
ครับผม
ๆเป็นตัวเลี้ยงสองตัวคือกัน
ครับ
ครับ
ค่ะ
คือกันกับอยู่บ้านนาพัง
อืม
ก็เลยว่าโอ้เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนรอเบิ่งอัน เขาเฮ็ดพิธีก่อนว่าซั่นก็เลยรอ แล้วมันเลยเป็น35อ๋อ
อืม
351เนาะ
ครับ
อันนั้นมันเป็น 57
ครับ
อืม
อยู่แขนใต้แขนศอกอีพอก็
อื
ครับ
57
อ๋อ
ม
เนี่ยถือว่ามัน
ที่ปู่เห็นอยู่แขนนี่57
57อยู่ต้นขามอยู่พุ่นก็
ต้นขาม
ครับผม
ครับ
57แล้วมาออกอยู่นี่351 1กับ
อ๋อ
351
7มันตัวเดียวกัน
ครับแม่น
แม่นค่ะ
อย่าลืม
แม่น
1
อย่าลืม
แม่น
กับ7 ตัวเดียวกัน
ตรงนั้น
อืม
เพราะว่าลางเทียมมันเบิ่ง อยู่ในปวกมันสิเป็น ตัวซ้ำๆตัวหนักๆนี่มันเป็นคือจังเลขหนึ่งแต่ว่ามันสิมีหลวมๆมากคือจังซี่นะคือจังซี่นะ
ครับ อาครับ
ครับ
มันว่าโอ้ บ่แม่นมันสิออกตัวเก่าบ่หรือจั่งใดซั่นดอก
อืม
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 นั่นล่ะ ก็เลยเว้าให้แอดมินฟังแต่ละคนที่มา ได้ฟังคือให้พิจารณาเนาะให้พิจารณาในสิ่งเหล่านี้คือบางครั้งคือจัง35
ครับผม
38เนี่ย
ครับผม
38 83มันก็กลับมากลับทั้งสองงวดเรียนบ่
ครับ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
มันได้ออก83มาออก38เนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็อาจารย์ก็อายุครบ59ปีพอดีมื้อนี้วันเกิดอาจารย์
อืม
โอ้
ครับ
ครบ
59
อืม
มื้อนี้หรือมื้อวานครับอาจารย์
59 มื้อนี้วันที่10ธันวา
โอ้ครับ
10ธันวา
59นี่ก็ดังเด้ค่ะปู่อั่นรู้สึกว่าหนูไปหาซื้อลอตเตอรี่นะบ่มีแล้ว
แม่นบ่ แม่นบ่
ดังค่ะ
ครับ
โอ้ยอายุปู่อีกต่างหาก
อืม
น่าสนเด้อายุ
นั่นแหละ อืม
บัดนี้เกิดพ.ศ.
ปู่นี่
2505
ครับ
พ.ศ. 2505ตรงกับตรง10พอดีไงตรง10คือ
อืม
ครับ
05
ค่ะ
อืม
อันน่ะเอ้าคือบ่ออก05พระอาจารย์ว่าซั่นเนาะ ออกจังได๋เนาะซั่นดอก
<laughs> เออ
นั่นล่ะเฮาก็เลยเว้าให้ฟังซื่อๆดอกว่า
ครับ
ครับ
ให้
ผมครับ
ผม
พิจารณาเอาก็แล้วกัน
ครับอืม
ครับครับครับประกัน
เนาะ สิ่งเหล่านี้เฮาก็บ่ว่าล่ะคือผู้ใดก็ว่า เลขอยู่อุดรมันไปหมุนอยู่กรุงเทพคือว่าล่ะ
<laughs>
เฮาก็พิจารณาเอาใดที่เฮาคิดว่าเส้นเฮามันมีรู้สึกว่ามันเป็นจังซั่นเฮาก็ซื้อเอา
ครับผม
เห็นบ่
ค่ะ
ครับครับครับขอบ
จังซี่เนาะ
คุณพระอาจารย์หลายๆครับหลวงปู่หลายๆที่ให้โอกาสทั้งช่องทั้งสามช่องทั้งอาจารย์บุญครับนักขี้พระสวัยและก็อาจารย์แหลบพารวยพ่อได้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางนะครับสำหรับที่นี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุ
เจริญพรเจริญพร
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ นั่นก็เป็นแนวทางจากหลวงปู่เพิ่นนะครับน้อยนักน้อยหนาเด้อพี่น้อง ผมมาสองเทื่อบ่พลาดทั้งสองเทื่อเลยครับสิได้สัมภาษณ์ครูบาอาจารย์ งวดนี้ก็ได้สัมภาษณ์เพิ่นมีโอกาสได้ขอโอกาสจากเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ว่า เลข17น่ะมันขึ้นอยู่แขนปู่ผ้าขาวปู่คือชีผ้าขาวที่เพิ่นได้มาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ กับเลข อายุเพิ่นจะ59ปี เดี๋ยวบัดนี้เฮามา เบิ่งในกระดานพี่น้องว่า เลขที่เพิ่นได้มาน่ะโตใดพี่น้อง FC ทุกท่าน จะนำอาจารย์แหล่พารวยมาครับ
แอดมินก็ถ่ายไปให้ FC ดู
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับนี่ก็เป็นตัวเลขจากทั้งวัด เพิ่นก็เขียนไว้นะพี่น้องนะเพิ่นก็ทำพิธีเรียบร้อยแล้วก็ ทั้งวัดกุดแห่เพิ่นก็ เขียนหน้าป้ายไว้นั่นนี่แหละพี่น้อง FC ทุกท่านทุกเที่ยวเลยครับที่เพิ่นได้ตัวเลขมาเพิ่นบ่เคยแพงครับพี่น้องเพิ่นก็เขียนป้ายกระดาน ไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ครับ5กับ1351คือพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าหันหลวงปู่เพิ่นบอกว่าหันแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่านว่า357ก็เป็นได้นะเพราะว่า1กับ7มันตัวเดียวกันนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ว่าเลขขึ้นอยู่แขนหลวงปู่ผ้าขาว หรือหลวงปู่ที่ผ้าขาวที่เพิ่นมาเมื่อวานเนี่ยเพิ่นได้มาใหม่เมื่อวานนะพี่น้อง <coughs> นี่แหละครับเป็นตัวเลขจากวัดกุดแห่ ก็ ชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับสำหรับคลิปนี้ขอก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับเจอโชคมันหมาลำลำรวยๆปังๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
อยู่ที่วัดนี่ แล้วมี57อยู่ที่แขนปู่ด้วยเด้อ
นี่เป็นพระญาติของพี่น้อง
57อยู่ที่แขนปู่
จอมปลวกครับพี่น้องชื่อทุกท่าน
นู่นครับแขนปู่นู่น
โอ้อยู่นู่นเหรอ นี่ครับ FC ครับนี่คือเป็นสถานที่ที่เพิ่นมา
เดินตามสบายเลยนะจะเอาบุญปีใหม่ก็ได้
เอาโชคเอาลาภเนาะครับเนาะ FC ครับคือเมืองพอสวยไปเห็นอยู่ไสอ๋อจำบ่ได้ จอมปลวกคือมีหลายแท้นะ FC เห็นบ่ครับ FC ครับเดี๋ยวขยายเบิ่งกันข้าวเด้อ FC เด้อ
ขอให้คนทำตัวหนอนโชค้ดี
โอ ย 25ครับตัวบักใหญ่นะครับ FC เห็นบ่เนาะครับ
ขอให้การทำตัวหนอนราบรื่น
อ่ะ อันนี้ก็ให้เบิ่งชั่วคราวนะครับสักคราวนะครับเนาะ มันภาพบ่นิ่งครับภาพเป็นยิบๆยับๆจังไดบุนี่ ขยายเต็มๆแล้วบ่ได้งามภาพงามเว้ยจังซี่ไคแน่ เอา เห็นเป็นตัวใดเนาะอาจารย์แหล่เนาะ แต่พอไว้เห็นเป็น2 หาเด้อ FC เด้อ เอา อย่าตาตาไปตามมันเนาะครับเนาะ FC เนาะ ขึ้นอยู่กับสายตาขึ้นอยู่กับโชควาสนาขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่ผู้ใดสิ สร้างมาแต่ชาติปางก่อนบุญบารมีได้ก็ต้องได้นำเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นสิเห็นแนวนึงแต่ว่าเฮาเห็นตาเฮาเห็นเป็นแบบนึงเฮาไปซื้อก็ถือคือกันครับคือบุญขึ้นอยู่กับบุญบารมีนะครับเด้อ ขึ้น มาตั้งแต่หลาย เดือนมาแล้วครับบัดนี้ก็สิกลับมาโด่งดังคือเก่าเด้อครับเด้อเพิ่นเขียนให้จั่งซี้เป็น สิเขียนไว้จั่งซี้ตลอดนะครับเนาะเพิ่นได้มาเพิ่นก็มาแบ่งปันให้กับ FC ทุกคน FC ที่เข้ามาแล้วนะครับถ้ามักถ้าชอบก็ตามไปนะครับบ่มักถ้าชอบก็ ผ่านนะครับเนาะทางไว้ที่ดีที่สุดเลยครับ FC ครับจากที่เป็นบุญเฮาสิสร้างไปเรื่อยนะครับเนาะเพื่อตัวเฮาเอง เฮาสิได้ไปเรื่อยเพื่อตัวเฮาเองครับบ่ได้เกี่ยวผู้ใดกับ FC ครับ เฮาสร้างเฮาก็ได้เอา เรียงกันหลายสายอยู่ FC ครับ บ่น่าเชื่อเลยว่าสิเป็น ตัวเลขให้ได้เนาะ657ที่แรกเห็น2ตัว บัดนี้เห็น3ตัว เอา อันนี้คือให้ FC เบิ่งนะครับ FC ครับจ้ะ เห็นคือสายตาของแอดมินบอกกับบ่ฮู้นะครับ FC แต่ว่าสายตาแอดมินนี่ จัดไปครับแต่ส่วนแอดมินนี่เห็นเป็น
657
657ชัดๆเลยครับ FC
แขนปู่เพิ่นครับ
มีแขนปูคนเด้อครับ FC ครับ
อยู่เหงาแขนเพิ่นครับ
ครับอยู่เงาแขนนะครับ FC เดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นตัวเลขให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้ขอให้ FC ของพอสวยพารวยจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เข้ามา
ขออนุญาตพ่อเด้อขออนุญาตคุณครูบาอาจารย์หลวงปู่ปะปู่ที่ประคาวก็ได้ ขออนุญาตถ่ายทำนะปู่เด้อ สมบารมีปู่ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ พ่อ งอแขนปู่มันเป็น657พี่น้อง FC ทุกท่านครับ